ผมมาสักกับอาจารย์โน่
อาจารย์
เช็ด
เหรอ
มันทำลายนี้ไหม
ชิ้นเดียวเปิดร้านเลย
อันนี้เขา เอาเป็นลายอะไรครับ
อันขอผีเสื้อราตรีครับ
ทำไมต้องผีเสื้อครับ
เอาอะไรก็ได้ครับ
เราก็ต้อง
ขอเป็นรูปโซ่ได้ไหม
sterilize ไว้
ฮะ
ขอรูปกุญแจมือได้ไหมเอ้ยขอรูปมีด เหมือนพี่เนมอ่ะ
ฆ่าเชื้อเข้าไปก่อน
ผมมาสักฝากร้านรอยสักผมเลยนะครับ อยู่ในไอจีนะครับ
ทำคือ เครื่องสักอะไม่คือ
โอ้ยพี่ยา ยา
อ๋อ โทษโทษโทษ เฮ้ย มึงจะจับนมทำไมเนี่ย
โอ้ยพี่โนเบาหน่อยพี่
ท
นี่ครับพี่ไอซ์พามาสยามนะครับ อยู่ตรงสยามนะครับ
อันไหนคือส่วนไหนของ
เปิดไมค์
โอ้โหลายน่ากลัว
พี่สุพี่สุพี่สุดูลายผมหน่อย พี่สุพี่สุ อันนี้พี่สุเอา
นี่ช่างนะครับ
อันนี้ก็อยู่กับไปเมืองนนท์นะฮะ ไปเมืองนนท์เลยล่ะ
สวัสดีชาว Socialcam นะ
ตอนนี้ใครให้ที
พี่เป็นไอโอรสปะเนี่ย
ไอโอโอเลี้ยง ไอโอเลี้ยงนะ
มีพกมีดด้วยเหรออีข้างพกปืนดิไปเอาเหน็บเอวไว้อะ เวลาใส่กางเกงแล้วแบบ
ทำคือแท้
พี่แพรวาดูนานจังครับเอ้ยพี่พลอยชมพูก็ดูอ่ะ
เหรอ
นี่น่าเท่
พี่พลอยชมพูครับฟีดเพลงกันไหมครับ
อันนี้ตั้งใจ แชทแชทดิโด
ผมกำลังสักกับอาจารย์โน่อยู่ตรงเนี้ย
นี่กูถ่ายแชทแชทดิโด
เฮ้ยแต่อันนี้เท่อันนี้เท่จริง
ไปอาจารย์โน่กันไป
อาจารย์โน่กันยุงนะฮะ
กันเด็ก
ไอ้เหี้ยแสบ
น้องไม่มีลุยไม่ตองใส่เพชรเทนี่คอ เอ้ยพี่พลอยชมพูบอกว่ามาจีน้อง
ตั้งให้หน่อยตั้งให้หน่อย มีคนดู
เหมือนนั่งรอสัก
โอ้ยพี่เบาๆพี่ เจ็บนิดหน่อยครับ แต่ไม่ถึงกับขั้นเจ็บ
มีสาวด้วยว่ะ เด็กมันซ่า ดูคลิปเลยโคตรฮอต
พี่นึกภาพถ่าย TikTok ดิถ่ายลง TikTok
พี่ใส่แบบอันนี้โคตรเถื่อนอะ โคตรฝัน โอ้ยกลับบ้านตัวลายวะ
ฮะ
วันนี้กลับบ้านตัวลาย
เป็นไงครับช่างไปรู้สึกยังไงครับ เอาไปมึงทำหน้าเจ็บเลยดิมึงสักอยู่อะ
ผมโดนผมสักมาหลายลายแล้ว
ค้างชื่อพี่หน่อย ค้างชื่อพี่หน่อย
มา สักให้พี่ไอ้บ้างสิ
ไป
เดี๋ยวสักเสร็จจะไปทำคีโม
เพราะว่า
เป็นมะเร็ง
คีโมบ้า
ป้ายเพจชื่ออะไรนะ
พี่ไอซ์คะวันนั้นหนูเห็นพี่ไอซ์ไปกับใคร พี่เจ
ใช่เหรอ
ไปกับพี่เจครับ
อ๋อ
สักจริงป่ะน้องไปพี่พลอยชมพูถาม
เขย่าหมึกด้วย
พี่ต้องมาดูเองผมกำลังสักอยู่ยังไม่เสร็จ
ไหนไหน น้องพลอยชมพูมาเหรอ
ใช่
สวัสดีครับน้องพลอยชมพูนะฮะก็ อยู่กับร้านนะครับ ไปบางกง
ไปหากง
เฮียดู
มึงลงยังวะ
จับจังหวะด้วย
เรียนแล้วเสร็จแล้ว
ถ้ามึงจับจังหวะดีว่ะบ๊อบบี้
เพลงฝันเลย
เอาอะไรอะไรอีกครับ คุณไป
พี่โน่ขอไลน์แบบ
อาบน้ำนานแน่นอน
อาบน้ำนานแน่นอน
ผมขอฮาร์ดเชนได้ไหมครับ
อาบน้ำนานแน่นอน
ระวังเป็นมะเร็งผิวหนังใช่ครับผมเตรียมใจเรื่องนั้นมานานแล้ว <laughs> อันนี้พี่ไอซ์พามาสักนะครับอยู่สยามนะครับ
ไปเรา
อยู่สยามตรงไอ้เนี่ย
อันนะกะ
สยามสแควร์
ซอยที่มีสักอ่ะ
ซอย3
สยามตรงพัฒนาการนะ
สักเจ็บไหมครับไม่ค่อยเจ็บครับ
สยามตรงปฏิพัฒน์เหรอ
ตอนนี้คันๆนะไม่รู้ว่าเป็นหมึกหรือว่าเป็นปฏิกิริยาอะไรของร่างกายนะ ดีอยู่แล้วครับเมื่อกี้ให้พี่โน่ทำเพลงดีอยู่แล้วครับ ไม่น่าเลย ผมเปิดร้านสักได้วันเดียวอะ เฮ้ยพี่พลอยชมพูดูนานจังเนี่ยพี่
อะไรอ่ะ
โอ้ย
เจ็บอันนี้เริ่มเจ็บ
ลายนี้เดินแถวเดินเดินยากนะ เดินถนนยากแล้วถ้าถอดเสื้อเนี่ย
ถ้าเกิด
เดินโอ้โหเดินจตุจักรยากแล้วตอนนี้จังหวะนี้นะ
ก็นี่นะครับก็
ถ้าทนถึง200ผมจะสักหน้า
อืม สักอันนี้ให้หน่อยตัว
โลครับ
N ใช่ป่ะ ตัว H
ครับผมอยู่นอกใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง เออ โคตรเจ็บอ่ะ
ไม่อยู่นี่ โห ไปอาบน้ำนานแน่
อยู่นิ่งๆ อี
แอลกอฮอล์ใส่ก็ออกแล้ว
เฮ้ย
น้องคิมโชว์ฝีมือหน่อยเปล่า
พี่พลอยชมพูดูนานจังครับพี่อยากเห็นรอยสักผมไหม ถ้าพี่อยากเห็นอ่ะผมจะให้พี่เห็น
อ่ะเสร็จแล้วล่างเนี่ย
ไม่เอาดีกว่าผมไม่กล้า
โด
เก็บครับเมื่อกี้มันโดนเส้นครับโดนเส้น
พี่โหน่งหัวนมด้วยหัวนม
เฮ้ยพี่พลอยชมพูดูนานจังอะ
ให้มันขัดหัวนมตัวเอง
อย่า
ซาลาเปา
ผมจะให้พี่ดู พี่น้อง
ใจต้องถึงว่ะ
รีบกระดาษ
ไปล้างมือกัน
ยังไม่จบยังไม่จบเหลือคอเหลือคอแล้ว
โอ้พี่พอเหอะพี่ผมขอเหอะอันนี้ผมขัดยาก
ตัวจีน ตัวจีนตัวจีนตัวจีน
โอ้โหพี่โน
ตัวห่นึ่ง
ตัวเฮดตัวเฮด
อะไรของพี่โน่วะ อ๋ออันนี้ซีที่ตัว Z แปลว่า zero ครับ โอเคพี่โน่
กาละกาละ
นะ
อะไรนะ
โอ้โห
อะไรนะโน
พี่
เอามึงเกิดวันที่เท่าไหร่
13 สิ
เท่าไหร่นะ
30
เท่าไหร่นะ
30
ไอ้เหี้ยเลย กูเขียนเลขหนึ่งไปแล้วอ่ะ
โคตรปั่น นี่ครับบร ผมว่าอีกนานเลยป่ะผมจะได้กินอ่ะ
วางไว้นี่ก่อน
พี่ต้องพอแล้วจ้าจี
อันนี้คือ
แม่ดูลูกชายแม่แกล้งผมสิ
ชอบใคร ชอบใครก็มึงแกล้งคนอื่นมาเยอะอ่ะ
ไม่ ผมสักจริงจังนะ
ตอนนี้ใส่อะไรนี่ใส่อะไร
ให้เชนให้เชน
เอ็นตัวเอ็น
ตัวเอ็นเหรอ
ขับไปด้วยเหรอคอ
มึงของพี่เหรอ ไอ้เหี้ยตัว
พี่ต่อไปไอเอ็นนะ
ครับครับได้ครับ
ของพี่
ปีนี้ก็ชอบใจใหญ่ ขำใหญ่เลย
ไปไงล่ะ
เฮ้ยพี่ชอบตัวไฟอ่ะ
นี่ไงพี่
อืม
ชอบตัวไฟอ่ะ
เข้าไปอะ ถอดเสื้อมึงถอดเสื้อ
ปะ โอเคผมล้างหมดละเรียบร้อย